วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาทำว่าวฉลอง 40,000 ซับตะไคร้ ไปครับท่านผู้ชมลุยกันครับ let's go เอาละครับ เอาละเอาละจังหวะนี้แหละเฮ้ยไปแล้วครับ 40,000 ซับของเรา โอ้โหดึงแรงมากโอ้โหไปซะแรงเลย อย่าเป็นคนที่ช่างฝันครับจงเป็นคนที่ช่างทำ อุ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้ เฮ้อสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาทำว่าวฉลอง 40,000 ซับตะไคร้ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงณจุดนี้ได้แต่ว่ายังไม่สุดนะสุดของผมก็คือ 100,000 ซับจะดีใจมากก็คือตอนนี้นะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็จะทำว่าว YouTube นะครับผมเป็นสีแดงเนาะก็โลโก้ YouTube นั่นแหละแล้วก็เราจะใส่ชื่อช่องของเราไปแล้วก็จะใส่ยอดซับของเราไปนะครับผม ว่าวในวันนี้ที่ผมจะทำก็จะเป็นว่าวปักเป้านะครับผมเอาง่ายๆนะตัวใหญ่ๆได้เห็นโลโก้ YouTube นะครับผมแล้วก็ชื่อช่องของเราแล้วก็ยอดซับของเรานะครับปล่อยขึ้นบนฟ้านะครับตอนนี้ก็นี่นะครับใครยังไม่รู้ว่าถึง 40,000 ซับแล้วนี่ดูนี่นะครับผมนี่เราถึงแล้วครับ 40,000 ซับผมอยากจะจับตรงนี้เนาะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เนาะให้เป็น100,000 ซับเร็วๆจังเลยอะครับใครก็ได้นะช่วยกดติดตามหน่อยนะครับผมให้มันเป็นขึ้น 100,000 นะโอเค <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไป เลย อันดับแรกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการผ่าไม้ไผ่กันก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการผ่าไปได้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาผ่ากันต่อนะครับผมเพื่อที่จะได้เอาไปทำว่าว ปักเป้านะครับผมทำให้มันใหญ่ๆหน่อยนะไหนๆก็ทำละไปลุย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเหลาไม้โครงตรงกับโครงงอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ไม้ไผ่ที่มันอุ้มน้ำไว้เนาะมันจะได้แห้งนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปตากไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะครับผมเหนื่อย <laughs> ตั้งแต่เช้าแล้วเนาะตากแดดไว้ตรงนี้แม่งเลย นี่แหละ เดี๋ยวเราให้มันแห้งสักประมาณ 10-20 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาเอานะครับแล้วเราได้ไปทำขั้นตอนอื่นต่อไปครับไปลุย มาครับท่านผู้ชมช่วงที่รอนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดถุงพลาสติกรอนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้วาดรอเนาะน้องก้าวเนาะใช่ไหม ไปลุยกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับไม้เราก็น่าจะแห้งได้ที่แล้วนะครับผมเพราะว่าตากแดดเป็นชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้ไปเริ่มทำตัวว่าวกันนะครับผมก็ได้ตัดกระดาษอะไรเสร็จแล้วเนาะ ตัดถุงพลาสติกเสร็จแล้วเนาะก็นี่ครับผมแห้งละ โอ้ยร้อนเลยเนาะออกมาแป๊บเดียว ไม้ไผ่จะไม่แห้งได้ไงเนาะ <laughs> ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำตัวว่าวกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราพร้อมที่จะเขียนลงไปแล้วนะครับผม ทั้งโล่ YouTube แล้วก็ชื่อช่องผมนะครับผมแล้วก็ยอดผู้ติดตาม 40,000 ซับเนาะน้องก้าวเนาะโอ้ยเอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมกับน้องก้าวจะช่วยกันวาดช่วยกันเขียนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เฮ้อครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับว่าวของเรานะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เราจะเอาไปฉลองปล่อย 40,000 ซับตะไคร้กันนะครับผมตอนนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยผมก็กำลังเพิ่งตื่นนะ หลับไป 2-3 งีบนะครับทำว่าวเสร็จนะโอ้โหง่วงมากเลยเดี๋ยวเราจะได้ไปปล่อยกันที่สถานที่ที่เราเล่นว่าวประจำนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ใส่รถแล้วก็เดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยดีกว่าไป let's go ไปครับท่านผู้ชมลุยกันครับ let's go มาครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับว่าวของเรานะครับได้ขึ้นมาถึงบนยอดเขาที่เราปล่อยเป็นประจำแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับบรรยากาศก็คือแบบ ร้อนจัดเลยนะ ดูดิโคตรร้อนอ่ะแล้วก็ลมรู้สึกว่าลมเบาอีกละผมมาปุ๊บลมเบาพอผมกำลังอยู่ที่บ้านกำลังจะขึ้นมาลมมีแรงมากเลยแต่พอมาถึงปุ๊บลมเบานะก็เป็นแบบนี้แหละมันกวนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราปล่อยกันเอ้ารู้สึกว่าลมมาละเอาละครับ เอาละเอาละจังหวะนี้แหละเฮ้ยไปแล้วครับ 40,000 ซับของเรา ดูครับความทุลักทุเลนะถ่ายด้วยอันนี้ด้วยปล่อยด้วย เอาละครับ อันนี้คือแบบไม่ได้ลองอะไรเลยนะ อันนี้ก็คือมานี่นะปล่อยแบบสดๆร้อนๆเลยครับ นี่ ร้อนๆของจริงด้วยนะ โอ้ไปแล้วครับ40,000 ซับของเรา โอ้ ขึ้นดีมาก เรายักษ์เลยนะ ยักษ์จริงนะ เกือบ2 เมตรอะ ตัวใหญ่มาก ถ้าติดลมบนนะบอกเลยว่า ดึงแรงมาก นะครับ โอ้ ขึ้นดีมาก โอ้ย ดึงแรงมากเลยนะ คือลมบนมันแรงครับแต่ลมล่างมันไม่ค่อยเท่าไหร่ รู้สึกว่าแรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปหาเล่นในร่มนะเดี๋ยวเราไปอยู่ที่ห้างนะแล้วปล่อยตรงนี้ให้มันติดลมกัน โอ้40,000 ซับแบบนี้ถ้าขึ้นสูงแบบนี้แสดงว่าต้องได้100,000 ซับแน่นอน <laughs> 100,000 ซับแน่ๆครับแบบนี้ครับ ขึ้นนิ่มขึ้นสบายเลยนะ โอ้ภูมิเห็นชัดเลยนะ40,000 ซับอะ อยู่บนท้องฟ้า เดี๋ยวเราไปเข้าร่มกัน โอ้ดีหน่อยครับมีอุปกรณ์ที่ช่วยปล่อย ชีวิตภูมิแมงงกก็อย่างนี้ครับผมเนี่ยอยากรวยอยากมีตังค์ก็ต้องทำงานนะครับผมถ้าคนเราไม่ทำงาน ถ้าไม่เริ่มมันก็ไม่มีครับฝันต่อไปครับ อย่าเป็นคนขี้ช่างฝันครับจงเป็นคนที่ช่างทำ เป็นไงวันนี้มีสาระมีคำคมเด็ดๆแต่ก่อนจะเด็ดตอนนี้ว่าวจะตก <laughs> ก่อนจะได้ไปถึงในร่ม ไปในร่มทีไรนี่จะตกตลอดว่าวฮาเลย <laughs> โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้หกล้ม โอ้ย ชีวิต โอ้ย ว่าตกไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหี้ยเอ้ยเกือบหัวฟาด นี่ครับอันตรายมันเกิดได้ทุกเมื่อนะว่าวก็จะตกอีกโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวดึงว่าวขึ้นก่อนว่าวนี่สำคัญเลย ขี้เกียจให้มันตกไง เอ้ย ครับ เวนเลย โอ้ จังหวะนี้แหละไปเราไปเข้าร่มกัน เฮ้ย ว้าว ว้าวอยู่นู่น ฮึบ ชีวิต <laughs> พอได้อยู่ในร่มแล้ว นี่นะครับล่มๆปล่อยว่าวกัน ชิวๆ แต่เมื่อกี้ไม่ชิวเลยนะพลาดเลยเมื่อกี้ <laughs> ธรรมดาครับคนเรา ย่อมมีบาดแผล ลูกผู้ชาย M100 ต้องเข้าแล้ว <laughs> ครับ รู้สึกว่าว่าวจะหนักไปทางขวามือเรานะทางขวาตรงนี้นิดนึง ต้องแก้นิดหน่อย ปล่อยไปสูงๆเลยเนาะท่านผู้ชม มันไปติดลงบนอยู่นู่นเลยปลายฟ้านะครับ ประสบความสำเร็จนะครับผมก็ดีใจนะครับที่ได้40,000 ซับดีใจอย่างมากเลยไม่คิดว่าช่องภูมิแมงงกบ้านนอกแบบนี้นะครับจะมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้นะ มันก็เยอะสำหรับผมเหมือนกันนะแต่ถ้าแสนซับนี่คือจะแบบดีมากเลยผมได้โล่มาเชิดชูติดไว้ข้างฝา จะเป็นอะไรที่ดีมาก ยังไงก็ช่วยดันช่องผมให้ถึง100,000 ซับด้วยนะครับ รับรองครับว่าผมจะสร้างคอนเทนต์ที่มันดีๆขึ้นกว่านี้นะครับพัฒนาขึ้นกว่านี้นะครับผม แล้วครับ ไปแล้วครับว่าวเรา เกือบหัวนอกพื้น <laughs> เมื่อกี้โอ้แรงมากเลยดูดิ ดึงแรงมากเลยเราต้องปล่อยละคราวนี้ ปล่อยให้ลอกหมุนนะ นี่เราไม่ต้องหมุนละ ปล่อยให้ลอกหมุนเอง แค่ขยับให้มันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมันก็ไปเองโอ้ ดูครับ ดูดิ โอ้โหดึงแรงมากโอ้โหไปซะแรงเลยโอ้โห โอ้ครับดูครับ <laughs> แรงจริงๆเลยนะ ครับท่านผู้ชมก็หลังจากที่ได้ไปเห็นโดรนมุมสูงแล้วนะก็คงจะเห็นนะว่าว่าวเราเนี่ย คือแบบสุดยอดมาก 40,000 ซับสำหรับฉลองในครั้งนี้นะครับผมก็ตั้งใจทำเพื่อให้ท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าถึง 50,000 ซับก็มีนะครับมีเรื่อยๆจนกว่า 100,000 ซับ 100,000 ซับนี่คือจะเป็นอะไรที่แบบต้องใหญ่อะต้องใหญ่แบบใหญ่ถึงใหญ่มากอะ เป็นการแบบต้องแห่รอบไม่ละมาดละมั่งโลเนาะ <laughs> ก็โอเคงั้นเดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบอยากให้ผมถึง 100,000 ซับเร็วๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องภูมิแมงโงกด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ ว้าวครับ ลอกดิโอ้โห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 แรงมาก เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไป